นะฮะนั่นก็เป็นสองประเด็นที่วันนี้นายกฝากทางผู้ว่าไป
อืม มาฟังที่คุณสนธิญาณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณสนธิญาณ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์คุณณัฐพงศ์คุณสลินนาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ผมคงจะต้องทบทวนตอนที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ประกาศ หาเสียง นะครับตอนที่พรรคเพื่อไทย เสนอการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยนะครับ เรื่องกระชากค่าครองชีพลงนะครับ โดยการยกเลิกการเก็บเงินกองทุนน้ำมัน นะครับ วันนี้นะครับ ประเทศไทยก็กลับมาเก็บเงินกองทุนน้ำมันเหมือนเดิม มันเกี่ยวอะไรเรื่องจำนำข้าวเลยครับ มันเกี่ยวกันว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับ ได้สร้าง ความหายนะเนี่ยนะครับ ให้เกิดกับประเทศชาติเนี่ยอย่าง ชัดเจนที่สุดนะครับ ผมใช้คำนี้นะครับผมคิดว่าไม่ไม่ผิดพลาด ทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่า ทันทีที่รัฐบาลไปยกเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า กองทุนน้ำมันก็ มันมีความติดลบเงินที่มีใช้ไปหมด กองทุนน้ำมันที่เคยใช้เพื่อการรักษาระดับราคาน้ำมันเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ กองทุนน้ำมันมีวัตถุประสงค์ก็คือว่า ราคาลด ก็ เก็บเพิ่มราคาเพิ่มก็ ใส่เข้าไป นะครับ ความหมายที่เราต้องการให้ราคาน้ำมันอยู่ในราคาที่เสถียรก็เพื่อที่จะทำให้ ระบบเศรษฐกิจหรือธุรกิจระบบเศรษฐกิจมันเสถียรตามเพราะจะทำให้ธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มีความเสถียร เศรษฐกิจประชาชนก็จะเสถียรวิถีของการบริโภคก็เสถียรต้นทุน ต่างๆสินค้าก็ไม่ขยับ แต่เมื่อรัฐบาลไปทำลายหลักการนะเพราะต้องการหาเสียงง่ายๆว่าจะลดกองทุนน้ำมันเพื่อกระชากครองชีพค่าผลิตก็เพื่อที่จะให้ เฉพาะหน้านั้นราคาน้ำมันลดลง ซึ่งความจริงนโยบายที่ประกาศแบบนี้ใครก็ประกาศได้ครับนี่แหละครับคือความหมายของนโยบายประชานิยม ใครก็ประกาศได้อยากเป็นรัฐบาลต่อไปก็ยกเลิก กองทุนน้ำมันราคาน้ำมันลดลงลิตรละเจ็ดบาท เช่นเดียวกับเรื่องจำนำข้าวครับ รัฐบาลได้สร้างความหายนะให้เกิดกับ วงจรการผลิตข้าวของเราอย่างใหญ่หลวง สิ่งที่สะท้อนจากการลดราคาลง ราคาจำนำเนี่ยนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าตอนที่รัฐบาลประกาศ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกเม็ด นะครับ นั่นเป็นนโยบายประชานิยมเพื่อใช้ในการหาเสียง เพื่อทำให้มีการหย่อนบัตรเลือกตั้งให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นนโยบายที่ มักง่ายใครๆก็ประกาศได้ครับ ถ้างั้นก็ต่อไปก็ประกาศกันสองหมื่น สามหมื่นกันไปเลย ทำไมถึงบอกว่ามักง่ายล่ะครับ มักง่ายเพราะรัฐบาลไม่ได้คิดเอาไว้เลย เพียงแต่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เป็นราคาที่ชาวนาพอใจรู้ต้นทุนของชาวนาชาวนาจะได้ประโยชน์ขึ้นนะครับจากตัวเลขที่ตัวเองประกาศไป เพราะถ้ารัฐบาลวางแผนมาด้วยดี ฤดูไหนก็ต้อง หมื่นห้าพัน ต่อไปคุณประสงค์จะมาบอกวินัยการเงินไม่ได้หรอกครับ ทีนี้เรามาดูว่าผลเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นล่ะครับในตอนนี้ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยครับข้อเท็จจริงก่อนปุ๋ยยาฆ่าแมลง ค่าเช่าที่นา ต้นทุนของชาวนาสูงขึ้นแล้ว สูงขึ้นตามอะไรครับก็สูงขึ้นตามรายได้ คนที่ค้าขายนะครับก็กินข้าวเท่านั้นไม่ใช่กินหญ้า ก็รู้เนี่ยว่าชาวนามีรายได้เท่าไหร่เพราะการขยับ รวมหัวกันขยับราคาต้นทุนต่างๆชาวนาก็ขยับตามไป อันนี้ มันทำให้เกิดอะไรครับต้นทุนถูกปรับขึ้น โดยไม่จำเป็นจากนโยบายประชานิยมที่ประกาศราคาข้าวขึ้น วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อปรับ ลดราคาลง เหลือ หมื่นสองพัน หายไปตันละ สามพัน อ่ะ นะชาวนาที่เคยได้ประโยชน์เกิดความเคยชิน ต้นทุนก็ปรับขึ้นก็ไม่ยอมนี่ครับฤทธิ์ของประชานิยม แล้วห่อกันนั้นนะครับก็จะยื่นกลับก็ใส่รัฐบาล เมื่อกี้ที่คุณสลินนาไล่เรียงมาเนี่ยนะครับ ผมเรียนแบบนี้ องค์กรชาวนามีหลายองค์กรนะครับคุณสลินนา
ค่ะ
คุณวิเชียรพวงลำเจียกนะครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย นะครับ ก็จะเรียกประชุมชาวนาในยี่สิบจังหวัดภาคกลาง นะครับ ไม่ยอม จัดแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้นะครับ เรียกร้อง ให้กลับไปที่เดิม นะครับ คุณประสิทธิ์บุญเฉยนายกสมาคมชาวนาข้าวไทย นะครับ ก็ไม่ยอม นี่สองกรเลยครับ เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็พูดภาษาเดียวกันแล้วไม่ใช่ความผิดของชาวนา นี่สอดคล้องกับคุณอภิสิทธิ์จะมาลดที่ชาวนาทำไมเป็นความล้มเหลวของการบริหารการจัดการ ส่วนอีกคนหนึ่งที่คุณจินนาพูดเมื่อกี้คุณพรหมบุญมาช่วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้นี่ก็นัดอีกส่วนหนึ่งไอ้นี่ก็เป็นประธานสภาเกษตรกรสุพรรณบุรี ก็จะนัดชาวนาทั่วประเทศเหมือนกัน ผมว่าเอาดูที่ สามองค์กรนี่ก่อนเนี่ยนะครับ มันสะท้อนอะไรครับ คนเหล่านี้ก็เคยลงเสียงให้พรรคเพื่อไทย นะครับ วันนี้ถามว่า เขามีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมไหมมีสิทธิ์ไม่ยอมครับ จากต้นทุนที่สูงขึ้น และก็บทเรียน ความจริงของมนุษย์อันหนึ่งเนี่ยนะครับอันไหนที่เคยได้เนี่ยเมื่อลดลงเนี่ยมีปัญหาทั้งสิ้นเลยครับ อะไรที่เคยได้และลดลงเนี่ยมีปัญหาทั้งสิ้น ทีนี้ ทางด้านสสพรรคเพื่อไทยเอง ในขณะนี้ก็ต้องถือว่า เป็นปัญหาใหญ่โต คุณประจิตศรีวรขานก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้นะ หาเสียงกันลำบากมาก ไปอยู่ๆปรับลดแบบนี้เนี่ย เกิดแรงกระทบ อย่างรุนแรง นะครับ แม้พรรคจะบอกว่าตอนนี้ต้องไปช่วยกันชี้แจงช่วยกันชี้แจงเนี่ยนะครับผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่ ที่ จะกลายเป็นปัญหาหนึ่งของรัฐบาลนะครับที่เขาบอกว่าปัญหามันสุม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 กันเนี่ยนะครับ จะมาค้ำคอรัฐบาลพร้อมๆหน้ากากขาวก็เคลื่อนไหวไปฝ่ายล้มรัฐบาลก็ต้องการจะ ล้มไป นะครับ ปมที่รัฐบาลสร้างขึ้นมาเองจากกรณีของประชานิยม และเม็ดเงิน ไม่เพียงพอที่จะมาให้ทำแบบนั้นแล้ว วันนี้มาพูดถึงเรื่องวินัยทางการเงินนะครับ มันไม่รู้ว่าสายหรือไม่สายก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาและก็ดูกัน นะครับ ว่ารัฐบาลจะเผชิญกับศึกนี้อย่างไรนะครับก็เรื่องจำนำข้าวพูดกันมามากแล้ว ผมมีเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อวานสักเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ คุณเฉลิมกับ
คุณ
รถหรู
ค่ะ
คุณเรืองไกรเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ ให้เห็นภาพเมื่อคืนเนี่ยผมขยายแล้วก็ทิ้งค้างไว้ว่า มันมีคนเนี่ยมาสั่งการ คุณเฉลิม แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ผมจะสะท้อนให้เห็นต่อไปนี้ว่าใครล่ะในพรรคเพื่อไทย ที่มาสั่งการให้คุณเฉลิมเล่นงานคุณชัชชลวร แล้วคุณเฉลิมไม่เล่น แสดงว่า มีคนหรือกระบวนการในพรรคเพื่อไทย ได้ขับเคลื่อน นะครับ อายุทธศาสตร์ที่จะเล่นงานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เราเห็นได้ชัด ถ้าเราไปย้อนกลับดูว่า นายชัชชลวรเนี่ยนะครับ ถูกนายเรืองไกรเนี่ยนะครับ ยื่น ให้ตรวจสอบ ว่ากระทำความผิดอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่กรณีแอบอ้างเป็นตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญ ในกรณีที่เรื่องที่จะเข้าเฝ้าหรือไม่ได้เข้าเฝ้าเนี่ยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ศาลรัฐธรรมนูญก็ กล่าวโทษนายเรืองไกรครับนะครับดูหมิ่นพนักงานนะครับ นายเรืองไกรก็ไม่ยอมนะ ก็ไปยื่นให้ ดี เอส ไอ สอบต่อ เพราะถ้าเราเอาตัวละครที่เป็นนายเรืองไกรเนี่ย ที่ไปสอบนายชัดชลวรและวันนี้มายื่นร้อยตำรวจเฉลิมและร้อยตำรวจเฉลิมบอกว่า มีคนมาขอเล่นงานนายชัดชลวรและตัวเองไม่ยอมเนี่ย นั่นแสดงว่า กระบวนการนี้นะครับ เป็นกระบวนการที่ เปิด หน้าในการสู้รบ กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งพรรคเพื่อไทย ถือว่าเป็นศัตรู อันฉกาจฉกรรจ์ในความหมายพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิด ว่าพรรคเพื่อไทยจะ ศาลรัฐธรรมนูญจะล้ม นะครับ พรรคเพื่อไทยจะล้มรัฐบาล ด้วยเหตุนี้ครับ ก็ต้องคิดและก็พิจารณากันต่อไปเลยครับว่า ในขบวนการที่เป็นอยู่และเป็นไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ ในวันข้างหน้าเนี่ย สถานการณ์หลักเนี่ยนะครับ มันจะเดิน ไปสู่ทิศทางไหนแต่เราก็ได้เห็นนะครับว่า ในเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ย มันมีเหตุมีผลของมัน รองรับอยู่นะครับ ส่วนเรื่องที่สามนะครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่คุณ อะไรนะครับ พร้อมพงษ์วันนี้แถลงอีกแล้ว วันนี้ วันนี้พร้อมพงษ์แถลงอีกแล้ว แถลงว่าไง แถลงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังในการล้มรัฐบาล มีสอที่เป็นสื่อมวลชนอีกแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าสอนั้นเนี่ยนะครับ วันก่อนก็โบ้ยโบ้ยว่าเป็นสอสำราญ วันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นสอสรยุทธ์หรือเปล่า นะครับ สอสรยุทธ์จะล้มรัฐบาลหรือไม่เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ พูดให้สนุกสนานไปนะ เหตุผลที่ต้องบอกพูดให้สนุกสนานเนี่ยก็เนื่องจากว่า จากกรณี เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ที่เราได้พูดคุยกันเรื่อง อาจารย์วันชัยเนี่ย
ค่ะ
ก็มีประเด็นน่าสนใจอยู่นะครับ ก็มีผู้ฟังนะครับ ร้อยหนึ่ง จำนวนหนึ่งก็อาจจะเข้าใจ เอ่อ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ว่าได้ทำหน้าที่ เพื่อ ข่าวสารนะครับในที่ควรจะเป็นเนี่ย มาพอสมควรนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับก็มี ที่ท่านผู้ฟัง นะครับก็ไปพูดคุยกับผมหรือไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะครับ ทั้งด้านเปิดด้าน ข้อความและด้านที่เปิดเผยเนี่ย ข้อหาก็สำคัญนะครับก็คือทิ้งเพื่อนนะครับ ทิ้งเพื่อนก็คือร้อยหนึ่ง ทิ้งอาจารย์บุญชัยสู้แล้วก็สู้ไม่สู้กันให้สุดนะครับ ผมก็อยากจะพูดนิดหนึ่งนะครับ ว่า ไม่ใช่มาแอบอ้างหรือว่ามาสิ่งที่ อันไม่เกียรตินะครับ ว่า เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการล้มรัฐบาลนะครับ หายสกัดกัน แต่ผมก็บอกมาเสมอว่า ย้ายความสำคัญเนี่ยผมเกินไปรัฐบาล นะ เพราะว่า ผมไม่ได้มีศักยภาพอะไรที่ไปทำอะไรขนาดนั้น เป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์และประจักษ์ได้ชอบสนุกสนานแล้วก็ข่าวก็ทำไปตามข่าวที่ ที่ควรจะทำเนี่ยนะครับ ส่วนทางด้านพี่น้องประชาชนนักสู้กับรัฐบาลทั้งหลาย ผมก็บอกเสมอมานะครับว่าไอ้ที่ทำทำกันอยู่ที่ร้อยหนึ่งอาวันเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเป็นแกนนำจะไปล้มรัฐบาลหรอกครับ หรือคุณสลินาเป็น
คงไม่ใช่อะค่ะแก
ผมผมว่าผมกำลังจะเป็นอยู่
ดิฉันอาจจะเป็นแกนอื่น
นะอ๋อเป็นแกนอะไรครับ
อืม
แกนเอียง
เซลินาเป็นแกนนอนอยู่
ไม่อยากไม่กล้าพูดเป็นแกนนอน <laughs> แกนเอียงแล้วกันค่ะ
อ๋อ เป็นแกนแกนอะไรแกนเลียง
แกนเอียง
อ๋อเนี่ยครับ ไอ้เราก็ทำข่าวไปเนี่ยนะตามภาวะเราเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นแกนนำหรือเป็นอะไร
เอ๊ะคุณสนธิญาณคุณสนธิญาณใช้แทนฟรีหรืออะไรหรือเปล่าเสียงมันก้องอ่ะ
อย่างที่
เสียงมันเดี๋ยวเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังอะค่ะ เอาหายไปแล้วคุณสนธิญาณ ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ยิน
อันนี้อันนี้หายไปเลยฮะ